มาแล้วนะครับ คู่นี้ร้อนนานเลยคู่ที่สี่ครับ Dead by Daylight Thailand Tournament Season ที่สองนะฮะสปอนเซอร์โดย Twitch นั่นเองครับผม คู่นี้เอาฮา Family ครับเล่น Killer เจอ King Size ครับมาถึงโดนหวดเลยครับ King Size ครับผมเอาไงฮะคุณกิติคะยังไงฮะคุณกิติคุณกิติช่วยได้ไหมเนี่ยตอนนี้ครับไม่ถึงนะฮะยังวิ่งได้อยู่ครับแม็กเอาละครับ ยังไงฮะยังไล่คุณกิติอยู่ช็อตนี้ Nurse ตามหลังกันมาครับ blink ดักหน้าปากซอยเลยไหมมาขวดลมไปครับผมจังหวะนี้เอาไงต่อครับเข้าบ้านไปฮะเข้าบ้านไปเอ่ยยังยังยังวนอยู่ยังวนอยู่ Killer ดักไหมตรงนี้มีแจ็คอยู่ตรงนี้ด้วยครับผมเอาไงฮะกุกิติอือ Nurse ยัง blink ดักมาฮะ มาที่ก้อนหินด้านหลังครับผมแหมเราไม่ได้ครับยังวนกันได้อยู่ครับเม็กโอ้โหเอาเลยเฮ้ยยังไงครับช็อตนี้ ตามหลังอยู่ครับ Killer อีกสักรอบหนึ่งโดนไหมไม่โดนแล้วเอาบัวเอาติดเองติดเองครับติดเองก็มาฮะอันตรายครับตรงนี้ฮะยังไงยังไง blink เลยไหมยังครับยังไม่ blink ครับ Killer ครับยังดักรอยแล้ว blink ดักเอาซอยมาฮะตรงนี้ขวดไปโดนจนได้ฮะ โอ้ โห จัดการก่อนเลยฮะคุณกิติ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตรงนี้เดอะไวท์นี่ส้มคนเดียวเหรอฮะใช่ใช่ใช่ อีกสองคนอยู่นี่นะครับอีกคนหนึ่งพังฮุกนะฮะโอ้ใช้ perk นี้ด้วยครับ เวลาเจ็บแล้วจะไม่ได้ยินเสียงอะนะ แขวนไปก่อนละฮะ มาร์ชเมลโล่ ยังหาคนอื่นอยู่ครับค่อนข้างไกลนะฮะนี่ฮะคนอื่นอยู่คนละที่เลยครับ น่าจะ ปล่อยให้เม็กได้ยื้อไปแล้วครับ ตอนนี้ ยังไงฮะ ยังครับยังฮะ มีคลอเดตเนี่ยรอใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยฮะตอนนี้ฮะ ยังไงครับ จังหวะนี้ เฮ้ยลืมโค้ดลืมโค้ดจานจานฟลุกเลย เดี๋ยวก่อนโอลี่ช่วยได้แล้วครับเอาไงฮะ Killer ไม่เป็นคลอเดตที่มาโดนแทนครับแล้วก็เอาแล้วไงเอาติดตู้ก็มาครับผมตรงนี้ครับนอนเองซะงั้นครับเม็กนี่วิ่งไปฝั่งนี้แล้วฮะคุณผู้ชม เอาละฮะ Killer ยังไงครับ เปิดอ้าว เปิดตู้ก็มา อ๋อจะจับคนนี้โอเคนะจับกันไปนะฮะ อ้าวแล้วหลุดอ้าวนั่นไงบันเทิงเลยนะนี่ไงเนี่ยอ่ะผมทำไงฮะ เป็นไง เนี่ย ในปัญหาอย่างเงี้ย นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออเนี่ย Killer ทักมาทักหาผมแล้วเนี่ยว่าเอาไงดี อ่านั่นไงเห็นไหม ให้ตายเหอะ สองเกมติดเลยล่ะนี่ เดี๋ยวให้มาร์ทเมโลเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้เซอร์เองก็ยังเล่นอยู่นะ บลิงมาเจอสองคนนี้แล้วครับ คือเป็นปัญหาที่ผมโดนแจ้งเมื่อวานครับแล้วผมก็ยังหา ยังหาข้อสรุปไม่ได้จริงนี่ยังดีนะฮะเราไม่ได้มีจังหวะเล่นต่อหลังจากนี้แล้วครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะก็ปีใหม่ผมก็คงบันเทิงอะนะ หาวิธีแก้สุดฤทธิ์ การแก้ตรงนี้ครับ ใครมีไอเดีย ได้นะ ได้นะฮะ ไปเสนอในกลุ่มได้นะครับ ว่าจะเอายังไงฮะ นี่นี่ทุกคนได้เห็นนะครับปัญหานี้ฮะตรงนี้ตีไม่โดนครับผมแหมไม่ได้วางไม้น่าเสียดายครับถ้าวางน่าจะได้ หนึ่งพัน แต้มนะฮะสำหรับโดไว้ เอาไงฉีกออกมาอ่ามาเจอแล้วฮะบลิงตามหลังกันไปแล้วดักหน้าหวดมาเต็มเต็มครับผม เรียบร้อยฮะ ไปในคนหนึ่งไปครับ อ่า เสนอได้นะฮะในกลุ่ม เผื่อมีทริคดีๆที่อาริฟินอาจจะมองไม่ออกนะครับ คือมันมองได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ คืออาจจะเป็นเซอร์นี่ที่ หลุดเองนะ หรืออาจจะเป็น killer ที่ทำเองนะฮะ ทำให้ห้องมัน lag แล้วก็เป็นเซอร์หลุดมันมองได้หลายอย่างครับซึ่งตรงนี้เราเช็คไม่ได้นะครับ เช็คไม่ได้เลยฮะ นะ เพราะว่าเกม เออโทษโทษโทษไม่ดราม่าดีกว่านะฮะเราดูเกม <laughs> เมื่อกี้เรากะจะดราม่าก่อนหน้าเรายังยั้งไว้ได้นะฮะ เจอสองเกมติดปุ๊บเลยปีน งานเลยงานเข้าเลยนะ แล้วก็เครื่องสุดท้ายไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเครื่องบ้านเล็กครับตรงนี้ปล่อยคุณเดไว้ ยื้อเวลาไปก่อน กลับมาดูนิดนึงครับไม่ไม่เจอใครนะฮะ ไม่เจอใครฮะ ซ่อมเสร็จกันไปครับไม่แต่เมื่อกี้จังหวะตัวคลอเดตเราเราก็เห็นแล้วก็งงๆก็คืออยู่ดีๆเอ้าทำไมไปชนตู้ใช่ไหมแล้วก็ค้างไปเลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือ killer เนี่ยจะจับจะจับคลอเดตที่นอนอยู่ก็จับไม่ได้แต่ไปเปิดตู้แทน นั่นคือเราเห็นตรงกันนะฮะ ก็ก็โอเคครับได้เจอเยอะก็ดีฮะเราจะได้รู้ว่าจะแก้ยังไงดี ตรงนี้เปิดอีกประตูหนึ่งนะครับ อ่านช่องแชท อ่านช่องแชทมีคนบอกว่าผิดที่เซอร์เองไม่เช็คเน็ตดีๆไม่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะการทำให้ห้อง lag นี่มีได้ทั้งสองทางครับจะทำเองหรือเป็น killer ทำก็ได้ เราเช็คไม่ได้ อ่าตรงเนี้ย สำหรับใครที่สนใจนะฮะหาวิธีแก้ให้ไปเจอในกลุ่มกับผมดีกว่า ไปคุยกันเนาะ ว่าจะเอายังไงเดี๋ยวผมตอบ killer คนนี้ก่อนว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อกี้นี่ เฮ้ยผมดูทิปดูผิดป่าวะเนี่ย เอ้าผมผิดซะงั้นเมื่อกี้ของเอ่อทางฝั่ง King Size นะฮะ มาโถเอ้ย ก็ว่าโอเคขออภัยขออภัย เกมที่แล้วนี่เป็น King Size Killer นะฮะ ก็ว่า ชวนชวน โอเค ลุยกัน อ่ะระหว่าง ระหว่างรอตรงนี้เราค้างโค้ดเอาไว้นะครับ เราค้างแจกโค้ดไว้นะฮะพิมพ์เอ่อ Twitch ได้เลยนะฮะ มีเสื้อ สองสาวอยู่นะ เสื้อคลอเดตกับเสื้อเม็กนะครับหนึ่งโค้ดนะฮะแจกก่อนละกันก่อนที่เราจะไปแจกอีกทีในตอนช่วงปิด stream เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานเราไม่ได้แจกเสื้อนะเดี๋ยววันนี้เราแจกเสื้อละกันนะฮะ เป็นเสื้อลายโลโก้ที่เอาไว้ใส่จริงๆนะ โอเคน่าจะ delay นานหน่อยนะครับ นานหน่อย ก็ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไปสักพักแล้วกัน เอ่อเอาเป็น เอาเป็นช่วงว่างๆของเกมนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะปิดกิจกรรมให้แล้วก็สุ่มว่าใครจะได้นะครับหนึ่งรางวัลนะใครที่มีเกม Dead by Daylight ก็สามารถที่จะแวะมาร่วมสนุกกันได้นะครับโค้ดหนึ่งรางวัลจากการที่ นักลาสโดนแขวนนะฮะ ในเกมล่าสุดนะฮะก็แจกโค้ดกันไป พิมพ์ Twitch กันเข้ามาได้นะครับมีผู้โชคดีหนึ่งท่านนะที่จะได้ไป แอดกันหรือเปล่าฮะทีมนี้ นานจุง โอเคงั้น ก่อนเริ่มคู่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าใช้เวลาเยอะเหมือนกันแฮะ อืม สลับกันมานะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้าอาริฟินพิมพ์ผิดนะฮะคราวนี้นี่ ของจริงแล้ว นะเป็น King Size Sur นะฮะแล้วก็เอาฮา Killer นะฮะขออภัยครับเมื่อกี้แจ้งผิดไป โอเคครับเราสุ่มเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า delay น่าจะโอเคแล้วแหละเมื่อกี้ อ่าหนึ่งรางวัลนะฮะหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัล ผู้โชคดีนะครับที่จะได้โค้ดนี้ไปนะฮะได้แก่คุณ คุณ คุณดาร์กอาชอนนะฮะดาร์กอาคอนนั่นเองครับขอบคุณที่กด follow ด้วยนะถ้าไม่กดเนี่ยฟิล์มไม่แจกให้แน่นอนขอบคุณมากเลยครับคุณดาร์กอาคอนนะฮะ slash gg นะ ก็ติดต่อรับของรางวัลได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ DossierChannel นะฮะ ถ้าไม่ได้ติดต่อวันนี้พรุ่งนี้ฟิล์มก็เอาไป ทบทุนกับ วันต่อเอาวันที่สามต่อไปเนาะยังไงรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะครับคุณดาร์กอาคอน โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบตรงนี้ไปจะมีแจกอีกยังไงถ้าว่างๆยังไม่นอนกันก็ รอดูจะจบได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่เดือดอีกหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องหาความเห็นจาก ทีมโปรด้วยละกันนะเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถามนะครับ ก็พยายามจะคิดแล้วก็ มีถามทางพี่นิดนึงนะฮะว่าโอเคไหมอะไรอย่างนี้ นะ ก็มีพี่หลังไมค์ช่วยเกลาๆให้นะฮะแต่เดี๋ยวลองถามทางทีมแล้วกัน นะทีมโปรที่ เจอเหตุการณ์นี้จะแก้ยังไงดีอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าน่าจะใกล้ชิดเหมือนกันกับการเล่นเกมนี้ กับปัญหาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค King Size ครับมาเป็นเซอร์แล้วนะจ๊ะ ก็ทำให้เต็มที่นะฮะตรงนี้ครับสำหรับ King Size ถ้าเกิดอะไรจะได้ไม่ต้องมาคิดมากนะฮะ killer เป็น Wraith เหรอครับ โอ้โห น่าสนใจแฮะ นี่ซ่อมกันไปครับ สามคนเลยครับ เอาละ killer จะเจอหรือเปล่าครับกำลังจะมาบ้านเล็กพอดีฮะตอนนี้ครับ เครื่องนี้นี่แหละฮะ เครื่องนี้นี่แหละฮะเอาเราเห็นคลอเดตครับ ตามหลังมาเปิดระฆังใส่เอาเลยเฮ้ยยังไงยังไงขวดมาโดนครับวางไม้ไม่ดีนะครับผมอุ้ยยังไงฮะตรงนี้พังไปก่อนครับผมไม้ โอ้โห แล้วไงครับกองแก๊งกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยเฮ้ยยังไงยังไงช็อตนี้เก็บเครื่องไว้แหละครับตรงนี้ฮะใช้ add-on แน่นอนครับ ไม่ได้ห้ามอะไรครับ add-on สำหรับตัวของ Wraith มีหลอกล่อระฆังสักหน่อยตรงนี้เข้าบ้านกันไปเห็นแล้วครับ ยังไงฮะ มีแวะมาดูเหมือนกันละขวดมาโดนเลยครับมาถือว่ารอจังหวะดีเหมือนกันครับ killer คนนี้ กำลังจะแขวนคนแรกครับผม ลากไปไหนดีครับอือหือมีจับด้วยนะฮะประเด็น ลากไกลๆได้สบายแต่ก็มาแขวนตรงนี้ก่อนครับใกล้เครื่องที่น่าจะเก็บไว้นะฮะเครื่องนี้ฮะ กองแก๊งต่อไปครับ จะต้องหายตัวเท่านั้นครับถึงจะแสดงออร่าของเซอร์ฮะ มีจะรอช่วยเหรอครับ twenty เรามาดูมุมมอง killer นิดหนึ่งครับ killer ก็วนๆแถวนี้อยู่นะฮะ แต่ว่าพื้นที่โล่งๆนี่น่าจะไม่มีใครช่วยหรือเปล่า ยังไงฮะ หาครับหายาวๆเจอแล้วฮะเจอเม็กแล้วครับเอาไงฮะไม่ได้วางไม้ครับตรงนี้กระโดดไม้ไปครับฟันมาไม่โดนนะครับนี่เหมือนจะใช้ add-on เพิ่มความไวด้วยนะครับตอนหายตัวนั่นเองครับเมื่อกี้ไวมากนะ killer เอาละฮะยังไม่ได้ช่วยนะครับตอนนี้ กองแก๊งอีกรอบหนึ่งครับ อือหือยังไงฮะ ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงฮะ อยู่บนรถหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่เหรอไม่ได้มองแฮะนี่ไงนี่ไงข้างข้างขวาป่ะฮะ ได้ยินเสียงเม็กนะฮะเมื่อกี้นี้แต่ก็ยังไม่ทำอะไรฮะ กะจะเฝ้าก่อนครับ สั่นระฆังกันไป วนๆเริ่มมึนแล้วฮะมาดูข้างนี้กันหน่อยฮะ เจ๊ครับมีเปิดกล่องน่าจะปล่อยละ มีก่อนหน้ามีรอช่วยเหมือนกันนะฮะเม็กแต่ว่าไม่มีโอกาสจะช่วยจริงครับ นี่น่าจะปล่อยคุณเอเจนต์แล้วนะฮะ เอาละครับ ยังไม่ได้ด้วยนะตอนนี้เครื่องนั้นเก็บเครื่องไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับเก็บได้หนึ่ง และตรงนี้ฮะยังไงครับเปิดระฆังมาอ๋อมีไม้อยู่เอาไงวางไม้ไวไปเลยครับ พังไม้กันไปครับ killer Twenty วิ่งออกฉีกขวากันมาครับ killer ก็ก้องแกงกะจะไล่ต่อนะฮะ ยังไงฮะเอาไม่ มีกดมาใหม่กะจะใช้ความไวเหรอฮะ นี่ฮะใช้ความไวตอนที่มันหายตัวมาแล้ววืบเลยเนี่ยฮะ โอ้น่าสนใจเหมือนกันนะแผนนี้ครับ คือมันได้ได้ความไวตอนที่หายตัวฮะเอ้ยไม่ใช่ตอนตอนเผยตัวนะ โอ้น่าสนใจดีครับมาขวดเลยฮะเลยเห็นอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงครับผมดักทางสวยทีเดียวครับ เอาละฮะ แล้วก็เต็มเต็มครับติดมาติดเครื่องก็มาครับผม Twenty ไปอีกฮะ ที่จริงเจอ Wraith สายนี้น่าจะไม่ ไม่ควรที่จะรอตรงไม้นะครับ สวยมากครับเมื่อกี้ Wraith หุกใกล้ๆครับ ไม้อ้าวไม่เอาฮะเอาพาไปไหนฮะเนี่ย พาไปรถเหลืองเลยฮะ โอ้ อยากเล่นอู้มานี่เลยครับ ขอพื้นที่กว้างๆนะฮะ โอเคครับผม กองแก๊งกันต่อไปครับถึงว่าทำไมกองแก๊งบ่อยฮะเพราะว่ามันจริงมันได้แต้มด้วยนะ จังหวะหายตัวแล้วได้ตี killer เออได้ตี killer ได้ตี sur เนี่ยนะฮะสำหรับ killer ใช่ไหมผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวดูดู killer ดีกว่า ถ้าเอา มุมมองมาดู killer เนี่ยจะรู้ว่าเขาได้แต้มเท่าไหร่นะฮะ เดินกลับไปหน่อยครับ เมกเองน่าจะบอกเพื่อนนะฮะว่า เซอร์เดินไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เห็นครับแล้วฟาบเลยนั่นแหละฮะโอ้มันไวเหลือเกินอ่ะ แล้วป้องแป้งหลบต่อจังหวะนี้ครับกาจะไป อืมยังครับไม่มีใครช่วยแล้วเห็นเห็นรอยเห็นรอยฮะ มี All Seeing แน่ๆแล้วครับอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเอ๊ะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ ที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆเลขสามนะมันตัวงูไหม จำชื่อนี้ไม่ได้นะฮะแต่ All Seeing นี่เป็นเอ่อ add-on อันหนึงอยู่แล้วครับจาก Killer Wraith ที่สามารถจะเห็นออร่าของเซอร์ได้นะครับ แต่ว่า จะเป็นจะต้องหายตัวก่อนเท่านั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะเห็นถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วโอ้โหเนี่ยเห็นละเห็นละแล้วก็กองแก๊งมาแล้วรอหวดแต่ว่ายังดีครับตรงนี้วิ่งออกไปก่อนแล้วฮะวิ่งฉีกสวนดีครับมีไม้ข้างหน้าฮะยังไงฮะดไว้ ยังใช้แผนเดิมอยู่นะฮะ เรด เอาละครับ ช็อตนี้วับโอ้โห มันไวจริงครับนี่ฮะ โจมตีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับได้แต้มจริงๆด้วยนะฮะน่าสนใจทีเดียวครับ โอ้โหไม่ได้เห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันสำหรับอาริฟีนนะฮะ มาเจอคนนี้เล่นโชว์เลย โอ้เอาละเฮ้ยยังไงยังไง ซ่อมเสร็จไปอีกเครื่องหนึ่งครับ หาเลยฮะ เอาละเห็นแล้วครับเห็นแล้วฮะยังไงครับช็อตนี้เปิดมาแล้วไงแหมติดนิดหนึ่งแล้วเนี่ยความไวจริงๆครับ น่าจะ หนึ่งจุดห้า วินะฮะเราติดอ้าวมาเดินติดกำแพงเองแล้ววนต้นไม้อ่าเรียบร้อยฮะ น้ำตาจะไหลฮะ เอาละฮะแล้วซ่อมเครื่องนี้เสร็จพอดีแล้วเห็นแล้วครับกำลังจะเก็บสี่ครับกำลังจะเก็บสี่ครับผมตอนนี้ killer ยังไง killer เอาฮาครับผมเอาละฮะตรงนี้กระโดดไม่น่าจะทันครับเก็บสี่ก็มาครับผม โอ้โห เอาไว้ใช้กันได้ครับได้ผลอยู่ น่าสนใจทีเดียวนะฮะคือมัน combo กับ เผยตัวอยู่แล้วด้วยนะฮะ ได้แต้มเพิ่มกันไป ไม่ได้เจอบ่อยนะผมว่าผมว่าคนที่เล่นเซอร์ไม่ได้เจอแนวนี้บ่อยเท่าไหร่อาริฟีนอาจจะ อาจจะเล่นอาจจะเล่นไม่บ่อยด้วยช่วงนี้วุ่นไง นะ แต่ได้เล่นมาก็ยังไม่ได้เจอนะฮะแล้วนี่ฮะ กวางน้อยๆของทางฝั่ง เรดเลยครับมีออซีอิง สบายๆครับ ขอ สามพัน แต้มด้วยนะครับก็ได้ไปครับผมแขวนสองคน เดี๋ยวหลังจากจบเกมนี้เราจะไปต่อกันที่คู่หน้าเลยนะครับคู่ที่ห้านะฮะ มีไป กันนำตีก็มาเราโยกแล้วกัน คู่หน้าจะเป็นออ่างเธอเธอเจอโนแฟมนะครับ คู่ที่ห้า อ๋อมีเทสระยะด้วยฮะ โอเคฮะ แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะจ๊ะ มีมี มีโยกโยกโยก เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับผมจำชื่อไม่ได้ เก็บสี่เลยครับ killer เอาฮานะฮะเอาฮา family โอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไหลคู่ต่อไป